สบายดีพี่น้องสบายดี มาเด้อพี่น้อง ข่อยสิพันแหนมพี่น้องบ่แม่น <laughs> พันใส่กรอกพี่น้องบ่แม่นแหนมพันใส่กรอกนี่พี่น้อง ใส่กับแจ่ว แจ่วเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย ใส่ ถั่วดินถั่วลิสงพี่น้องแซ่บแซ่บ บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ยผักก็ได้มีแต่ผักอัน ชีหอมป้อม แล้วก็ผักสลัดกรอบนี่เด้อพี่น้อง ได้กินเลยเด้อพี่น้องผักสลัดกรอบ ผักสลัดกรอบเขียวนี่ปลอดสาร กินได้ เว้ารำทำเพลงพี่น้องหิวหิว ผักเก็บได้อยู่สวนแหละพี่น้องเอ้ย ผักเสริมบ่ได้เก็บซ้ำผักเสริม เก็บได้เท่านี้ก็พอแล้วแซ่บแล้วเท่านี้ก็ได้ แหนม <laughs> ใส่กรอกพี่น้อง พันใส่นี้ ก็มาจ้ำแจ่วพี่น้อง กินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากได้ซากินง่ายๆหาได้ตัวใดก็กินตัวนั้น อืม เผ็ดแล้วหมักเผ็ดหมักเผ็ดใส่แจ่วเผ็ดแล้ว ใส่กรอก ธรรมดาก็มีข้าวปุ้นใส่บ่มีพี่น้อง หาได้เท่านี้กินพออยู่ได้พี่น้องก็กินพออยู่รอด อืม เอาแต่ผักจ้ำแจ่วนี่ก็แซ่บแล้ว กรอบกรอบ เริ่มแล้วผักสลัดกรอบพี่น้องเอ้ยนะ ยำก็แซ่บ อืม น้ำแจ่วแซ่บกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง อืม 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 กินพอเฮ็ดคลิปได้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีคลิปพี่น้องเอ้ย ย่างเราเฮือนเราซานนี่จักสิเอาหยังเฮ็ดคลิปพี่น้องไปสวนตัวนั้นก็ ส้มให้เด้อพี่น้องเด้อ มากินนั่น พันอั่วพี่น้องพันอั่วพันใส่กรอกนำข่อยเด้อพี่น้อง ขอบใจเด้อที่เข้ามาชมขอบใจหลายๆโชคดีร่ำรวยทุกคนเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทำงานสิ่งใดก็ให้ปังๆ ไปอย่าคามาอย่าของมีผู้นำหน้าถือตาเด้อพี่น้องเด้อ มัมกันเลยพี่น้องมัมมัม อืม อืม